ปัจจุบันวิชาชีพพยาบาลยังเป็นวิชาชีพที่ขาดแคลน
สังคมยังมีความต้องการพยาบาลในการช่วยเหลือผู้ป่วยให้ได้รับการดูแลรักษาเป็นอย่างดี
จนสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกติสุข มูลนิธิเกื้อการุณ ร่วมกับสมาคมศิษย์เก่าพยาบาลเกื้อการุณวชิระ ขอเชิญเข้าร่วมการแข่งขันกอล์ฟการกุศล ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ สนามกอล์ฟไพน์เฮิร์สท กอล์ฟ คลับ คลองหลวง ปทุมธานี ในวันจันทร์ที่ 4 มีนาคม 2567 เงินรายได้จากการแข่งขันหลังหักค่าใช้จ่าย จะนำมาสร้างหอพักนักศึกษาพยาบาล และเป็นทุนการศึกษา ผู้สนใจสมัครเข้าร่วมการแข่งขัน สามารถดูรายละเอียดได้ตาม QR Code หรือ www.kcn.ac.th หรือโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 083-985-9890 ได้ตั้งแต่บัดนี้ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2567
ยังมีผู้ป่วยอีกมากมายที่ต้องการการดูแลรักษาและให้การพยาบาลอย่างทั่วถึง เงินรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายในการแข่งขันครั้งนี้
จะช่วยสร้างความเป็นอยู่ที่ดี และสร้างพยาบาลที่มีความรู้ความสามารถ ออกมารับใช้สังคมและประเทศชาติต่อไป
มาร่วมการแข่งขันกอล์ฟครั้งนี้กันนะคะ
มาร่วมการแข่งขันกอล์ฟครั้งนี้กันนะคะ